รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันกลโกง รายการที่จะเปิดกลโกงให้คุณรู้ทัน วันนี้คุณอยู่กับผมท็อปชลทิศนะครับ ปัจจุบันครับ internet banking ต้องถือว่ามีส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของเรามากเลยทีเดียวนะครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องไปธนาคารไม่ว่าจะเป็นทั้งฝากถอนโอน จ่าย เราก็ต้องไปต่อคิวรอหรือว่าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคุณแค่มีสมาร์ทโฟนหรือว่ามีคอมพิวเตอร์ คุณก็สามารถทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ได้แล้ว สามารถประหยัดเวลานะครับ แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่ความสบายเหล่านี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ถ้าเกิดว่าคุณไม่ระมัดระวังเนี่ยมันก็เป็นภัยกับเราได้เช่นเดียวกันครับ รู้ทันกลโกงวันนี้ครับ เราจะไปตามติดกลโกง internet banking ภัยใกล้ตัวที่คุณต้องรู้ครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้คนเราต่างต้องใช้อินเทอร์เน็ตกันมากขึ้น ไม่เว้นแม้กระทั่งการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ที่สถาบันการเงินแต่ละแห่งต่างคิดค้นบริการทางอินเทอร์เน็ตหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้บริการลูกค้าผ่านทางเว็บไซต์ของตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าหรือผู้ใช้บริการจะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น สามารถทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารได้โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง ลดการสิ้นเปลืองพลังงาน แถมยังได้รับบริการที่รวดเร็วทันใจ เพียงแค่คลิกเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ เมื่อมีข้อดีมากมาย ก็มีข้อควรระวังในเรื่องของความปลอดภัย ที่แม้ว่าธนาคารจะมีระบบป้องกันความปลอดภัยให้กับลูกค้าเป็นอย่างดี แต่ก็ยังมีเหล่ามิจฉาชีพที่พยายามหาช่องโหว่ด้วยวิธีการต่างๆ ล่อลวง เอาข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อนำไปใช้ในทางมิชอบ ก็มีอยู่หลายรูปแบบด้วยกัน หนึ่ง Phishing หรือทำเว็บปลอม อีเมลของธนาคาร หลอกล่อให้ผู้ใช้หลงกลกรอกรหัสใช้งานลงไป แล้วเอาไปสวมรอยใช้งานการปลอมแปลงอีเมล หรือสร้างเว็บไซต์ปลอม เพื่อหลอกให้ลูกค้าเปิดเผยข้อมูลทางด้านการเงิน หรือข้อมูลส่วนตัวต่างๆ เช่น ข้อมูลหมายเลขบัตรเครดิต Username และ Password ซึ่งสร้างความเสียหายทางการเงินต่อลูกค้า และสถาบันการเงิน รวมทั้งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของลูกค้า ในการใช้บริการการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ วิธีการที่พบในปัจจุบัน คือ การหลอกให้ลูกค้าหลงเชื่อว่า มีอีเมลมาจากสถาบันการเงิน และข้อความที่มีความน่าเชื่อถือ เช่น ขอให้ลูกค้าแจ้งยืนยันข้อมูลทางการเงิน เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัยของบัญชีลูกค้า หรือการแจ้งว่าบัญชีของลูกค้าได้ถูกอายัดไว้ชั่วคราว จึงขอให้ลูกค้ายืนยันข้อมูล เพื่อให้การทำธุรกรรมทางการเงินของลูกค้าสามารถดำเนินการได้ต่อไป สอง การปลอม เอส เอ็ม เอส และแอปพลิเคชันปลอม เพื่อดักเหยื่อให้หลงกลมาที่เว็บ เวลาเราใช้บริการ internet banking ของธนาคารต่างๆนั้น เวลาได้รับข้อความแจ้งเตือนต่างๆ ถ้าไม่ได้เป็นชื่อธนาคาร ชื่อย่อธนาคาร ก็มักเป็นเบอร์โทรของธนาคาร ซึ่งเราอาจคุ้นเคยกันดี ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้ว ทั้งชื่อและเบอร์โทรเหล่านี้ที่ปรากฏในส่วนของ เอส เอ็ม เอส นั้นปลอมได้ มิจฉาชีพเมื่อปลอม เอส เอ็ม เอส ได้ ก็จะสุ่มส่งไปยังลูกค้า โดยข้อความอาจบอกให้ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมบางอย่าง โดยหน้าตาของเว็บปลอมพวกนี้แทบแยกไม่ออกกับเว็บธนาคารนั้นๆ พอเหยื่อหลงกลไม่ทันสังเกตก็จะกรอกรหัส และโดนดูดเงินเป็นที่เรียบร้อย
Internet banking อันดับแรกเลยเราก็ต้องรู้จักก่อนว่ามันมีกี่ลักษณะนะครับหนึ่งก็คือการใช้ผ่านเว็บไซต์นะครับของทางธนาคารต่างๆนะครับแต่ปัจจุบันนี้ธนาคารต่างๆก็ได้อำนวยความสะดวกโดยผ่านแอปพลิเคชันนะครับดังนั้นการโกงก็จะมีหลายรูปแบบลักษณะเหมือนกันนะครับเหยื่อค่อนข้างที่จะเชื่อได้ง่ายเพราะว่ารูปแบบหน้าตาคล้ายๆกับของธนาคารจริงๆนะครับเหยื่อก็จะทำการกรอก username และ password ลงไปนะครับระบบก็จะบอกว่าเอออาจจะบอกว่ารหัสผ่านผิดหรือว่าไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ระบบกำลังมีปัญหาอยู่โดยส่วนมากพอเหยื่อใช้ไม่ได้ปุ๊บก็จะเลิกเข้าสู่ระบบนะครับอันนั้นเป็นการที่กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยก็จะได้ username password ไปเรียบร้อยแล้วนะครับยิ่งเราทดลองที่จะพยายามกรอก username password ก็จะเป็นการยืนยันตัวเราเองด้วยว่า password นั้นถูกต้อง
กลโกงที่มิจฉาชีพใช้นั้นมีสารพัดและคงมีวิธีใหม่ๆเพิ่มมาอีก แม้ธนาคารและผู้เกี่ยวข้องพยายามหาวิธีระวังและผลที่ตามมากลายเป็นผู้บริโภคที่ต้องรับผิดชอบตัวเอง เพราะถ้าธนาคารตรวจสอบพบว่าเหยื่อที่โดนโจรกรรมทางมือถือเป็นเพราะโหลดแอปพวกนี้มา ทางธนาคารก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่คืนแม้แต่บาทเดียว
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม คืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
พบกับข่าวนิติบัญญัติแน่นทุกวาระการประชุมสภา ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงรัฐสภา เจาะลึกทุกประเด็นร้อน หนึ่งเดียวของข่าวนิติบัญญัติ สถานีโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่องสิบ สื่อสาธารณะนิติบัญญัติของประชาชน
internet banking นี่ต้องถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกรวดเร็วมากจริงๆนะครับ เพียงแค่เราใช้ปลายนิ้วของเรากดไปแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น ถ้าเกิดว่ามันผิดที่ขึ้นมาแล้วก็เท่ากับว่าคุณโดนเอาเปรียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายของเรานะครับ กับร้อยตรีพีรศักดิ์เตชะพิพิธมงคลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับสำหรับ internet banking นี่มันก็มีการโกงแบบหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำเว็บปลอมขึ้นมาบ้าง
อืม
เอส เอ็ม เอส ปลอมบ้าง หรือแม้แต่การทำแอปพลิเคชันปลอมขึ้นมาบ้าง แบบนี้เรามีวิธีการป้องกันตัวได้ยังไงบ้างครับ
คือจริงๆไอ้เรื่องอย่างนี้นะ ถามอาจารย์ทางกฎหมายทุกท่านท่านก็จะตอบอย่างเดียวว่าช่วยกันอ่านข้อตกลงก่อน
อืม
คือไอ้แอปพลิเคชันที่เราเห็นบนมือถือหรือในสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ ภาพ ที่เราเห็นในการที่จะใช้งาน เพราะว่าการจะใช้งานเพื่อเกิดความคล่องตัวในระบบคอมพิวเตอร์มันก็สั่งในผ่านในระบบของระบบคอมพิวเตอร์ไป แต่ไอ้ก่อนที่มาเป็นระบบเนี่ยมันจะมีการกรอกเอกสารที่ธนาคาร หรือมีการสมัครซะก่อน สังเกตเห็นบางแบงค์เนี่ยนะครับเขาจะพยายามโปรโมทเรื่องอ่า internet banking เพื่ออะไรเพื่อความคล่องตัวในการทำงานของของลูกค้าและของตัวธนาคารเองเขาก็จะบอกว่ามีหรือยังคะถ้ายังไม่มีเดี๋ยวจะมาสมัครนะคะมีบัตร เอ ที เอ็ม ค่ะเขาไปเขาก็ไปยืนให้ไปกดให้ตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตักเราไม่ได้ดูกับเขาเลย
อืม
และไอ้คนกดก็ไม่ได้ดูอะไรให้เราเพราะอะไรเพราะเขามีหน้าที่ในการหาลูกค้าเพื่อมาใช้แอปพลิเคชันนี้เขาก็จะกดแล้วซ้ายสองทีขวาหนึ่งทีข้างล่างหนึ่งทีจบแปลว่าคุณใช้ได้อ๋อคุณท็อปคะเอกสารที่เรากดให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณท็อปสามารถใช้ได้เลยอ้าวเราไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
เราก็อะไรนะกดใช้อย่างเดียวในแอปพลิเคชันเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความอาศัยที่ว่าเราไม่รู้เรื่องและเราไม่อ่านเนี่ยแหละ
อืม ครับ
มันก็เป็นช่องว่างของมิจฉาชีพในการที่จะสุ่มในการส่งอีเมลไป
อืม
สุ่มในการที่จะส่งลิงก์ไป แล้วเราเนี่ยพอพอพอมาพูดถึงว่าลิงก์ที่ส่งมาบอกว่าแอปพลิเคชันนี้ต้องมีการอัปเดตเพื่อให้ท่านเกิดความคล่องตัวในการใช้ทั้งในประเทศและในต่างประเทศทั้งการโอนเงิน คือบางประโยคมันไปโดนใจไงอย่างเช่นอ่าอย่างเช่น
อืม
เราอยู่กรุงเทพหรือเราอยู่ในประเทศไทยแล้วลูกไปเรียนต่อเมืองนอก การที่เราจะส่งเงินต้องไปผ่านอ่าอ่าเขาเรียกตัวแทนหรือธนาคารอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันดูจะเกิดความยุ่งยากจังเพราะอย่างการคมนาคมก็เป็นอุปสรรคหนึ่งแล้ว
ครับ
ก็ว่าอันนั้นเขาบอกว่าอ๋อถ้าเกิดเราไปอัปเดตตามลิงก์นี้เนี่ยเราจะสามารถโอนเงินไปให้ลูกได้เกินกว่าวงเงินที่เราขอไว้กับแบงก์อย่างเช่นขอไว้กับแบงก์แสนหนึ่งอาจจะได้หนึ่งล้านเราโอนเงินเราถึงแล้วก็ไป
อืม
แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่
อืม ครับ
ไอ้ลิงก์เนี่ยครับท่านผู้ชมครับข้างหลังเนี่ยข้างหลังที่มันเป็น world wide นะครับ world wide web เนี่ยจุดแล้วก็เป็นชื่อลิงก์เขาเนี่ยแล้วข้างหลังมีจุดอีกทีนึงแล้วต่อด้วยนะเขาเรียกว่านามสกุล
อืม
เป็นนามสกุลของไฟล์แต่ละไฟล์ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ชื่อลิงก์เขาถูกปิดไว้หมด หรือเอามาบอกเราหมดหรือเปล่า เช่นอ่าลิงก์ A B A B C
ครับ
แต่เขาอาจจะไม่มี หนึ่ง สอง สาม ตาม แต่ dot dot นามสกุลของของเว็บไซต์หรือ dot นามสกุลของไฟล์ที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ไฟล์ของมิจฉาชีพสร้างขึ้นมา อันนี้เราไม่รู้ที่คุณท็อปถามผมว่าเอออาจารย์แล้วเราจะไปป้องกันอะไรยังไงได้ ผมถึงว่าอย่างแรกอ่านก่อน
อืม
อย่างเราไปอ่านเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแอปพลิเคชันของธนาคารปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าหากมาโผล่บนสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยมันจะมีการอัปเดตอัตโนมัติ
อืม
เพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปอัปเดตอะไรนะมันจะมีการอัปเดตอัตโนมัติ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งไปถึงเรา มันจะเป็น เอส เอ็ม เอส ที่อ่า refer กลับมาว่าตัวเราเป็นใคร โดยการโทรเข้าไปที่ call center call center เขาจะถามแล้ววันเดือนปี หรือข้อมูลส่วนบุคคลของเรา เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ครับท่านผู้ชมครับเราอย่าไปบอกใครง่ายๆ ไม่ใช่ไหมอยากได้ของขวัญวันเกิดจากคุณท็อปบอกวันเกิดบอกนู่นนี่ไป ซึ่งมันไร้ซึ่งเหตุผลอย่างเงี้ยเขาก็อาจมิจฉาชีพก็อาจจะไปใช้ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งแน่ๆครับอย่างแรกท่านผู้ชมอ่านก่อน
อืม
อ่านก่อน แล้วพอเข้าไปสู่ในลิงก์แล้วเนี่ยแล้วคุณต้องอ่านด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่า yes no okay today very hot อย่างเดียว
ครับ
คนไทยเนี่ยภาษาอังกฤษมีอยู่แค่นี้
อืม
yes no okay today very hot เวลาเจอฝรั่งมีคนบอกว่าอย่าไปเรียนเลยภาษาอังกฤษมันยุ่งยากสอบ TOEIC TOEFL มันยากเอาอย่างนี้ ถ้าเจอฝรั่งให้ตอบ no ไปก่อน ถ้ามันทำหน้าตางงให้ตอบ
อืม
yes
อืม
ถ้ามันตอบไม่รู้เรื่องบอก bye bye
อืม
คนไทยจำอยู่แค่นี้ แล้วเพราะฉะนั้นไอ้เวลาที่เราไปทำอย่างเงี้ยมันจะใช้ประโยชน์ได้ยังไงอ่ะจริงไหม
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็อ่านอ่านอ่านอย่างแรกอ่านก่อน
เออ แต่จริงๆ internet banking ถ้าเกิดในความรู้สึกผมนะถ้าเกิดว่าไปทำที่ธนาคารแล้วมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลเนี้ย
อ่า
ผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคไว้ใจได้แต่ว่าก็ต้องใส่ใจรายละเอียดหน่อยก็คือต้องอ่านข้อตกลงเขาสักหน่อย
ครับ ครับ
แต่เพียงแต่ว่าที่มันดูต้องมากขึ้นกว่านั้นก็คือไอ้ที่มันเป็นอีเมลหรือว่าเป็นเว็บไซต์
ใช่ ครับ
แล้วมาให้เรากรอกข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราทำดีลกับธนาคารไปแล้วเนี่ย
ใช่
เราแค่ใส่ password ของเราแล้วก็บอกปลายทางที่เราจะโอนเงินไป
อืม ครับ
ก็มันก็ง่ายแล้วมันก็โอเคแหละสำหรับตรงนั้นนะนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราโดนหลอก internet banking อย่างเงี้ยครับ
อืม
โดนส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกแล้วเราก็หลงเชื่อไปแล้วว่าเอ้ยเราต้องโอนไปหรือต้องแจ้งข้อมูลไปเพิ่มเติมแบบเนี้ยหลายคนมักจะไปโฟกัสที่ว่าเราต้องไปบอกธนาคาร
อืมอืม
ซึ่งมันถูกต้องเหรอครับ
ไม่ครับ
ไม่มันต้องไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดของธนาคารถูกไหม
บอก ต้องไม่ใช่ความผิดธนาคารเพราะอะไรเพราะธนาคารไม่ใช่ผู้กระทำแต่ธนาคารกลายเป็นผู้เสียหายเหมือนเราซะด้วยซ้ำอย่างเช่นมิจฉาชีพสมมติใน
อ่า อืม
A ไปทำเว็บไซต์ขึ้นมาเว็บไซต์หนึ่งแล้วก็มีลิงก์ลิงก์หนึ่งพอคลิกเข้าไปในลิงก์ปั๊บเนี่ยคุณจะไปเจอหน้าเพจที่มันมีรูปลักษณะคล้ายคลึงเหมือนธนาคารสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้า สีส้มอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของธนาคารนั้นๆเนี่ยเราก็จะหลงเชื่อแต่วิธีการนั้นไม่ใช่ธนาคารเป็นผู้ทำธนาคารกลับเป็นผู้เสียหายซะด้วยซ้ำว่ามีคนแอบอ้างใช้ชื่อธนาคารหรือรูปลักษณ์ของธนาคาร
ครับ อืม
ไปในการกระทำความผิด
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเมื่อผู้เสียหายอย่างตัวเราเราท่านๆแล้วเนี่ยที่โอนเงินไปผิดเนี่ย ไปเอาผิดกับธนาคารไม่ได้เลย
อืม
เพราะท่านอย่าลืมอย่างที่อาจารย์บอกครับท่านผู้ชมครับสิ่งแรกคือให้อ่าน ข้อกำหนดกฎกติกาคุณท็อปมันจะค่อนข้างยาวเนื่องจากว่าอะไรในเรื่องการเงินเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนเพราะนั้นมันจะมีข้อมูลค่อนข้างยาวแล้วแต่มันจะมีอยู่แค่สองคำสั้นๆเท่านั้นเองว่ายอมรับกับไม่ยอมรับ
อืม
ถ้าเราไปกดคำว่ายอมรับปั๊บก็เท่ากับว่าสิ่งทั้งหมดยาวๆนั่นคือเรายอมรับไปแล้ว
อืม
เพราะนั้นเราไปเอาผิดอะไรไม่ได้เหตุผลหนึ่งที่บอกว่าไปเอาผิดอะไรกับธนาคารไม่ได้เพราะว่ากระบวนการนี้ธนาคารเขาไม่ได้เป็นผู้ทำ
อืม
แต่มันมีคนอื่นมาทำอย่างตัวอย่างก็คือนาย เอ อ่าอย่างสกู๊ปเห็นไหมมันมีคนเข้าไปทำทำด้วยวิธีการไหนทำด้วยวิธีการเข้าไปแฮ็กข้อมูล
อืม อืม
คือการแฮ็กข้อมูลเนี่ยตามกฎหมายในเรื่องคอมพิวเตอร์การทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันบอกเอาไว้ว่าถ้าเราไม่มีเหตุอันสมควร อย่างนี้คุณเข้าไปไม่ได้
อืม
อย่างตามสกู๊ปเนี่ยแสดงว่าวิธีการเขาเขาส่งอีเมลส่งลิงก์ต่างๆเข้าไปใน message ของคุณเสร็จแล้วคุณก็กดไปอันนี้คือวิธีการวิธีการที่จะเข้าไปถึงระบบข้อมูลของคอมพิวเตอร์ของคุณอย่างเงี้ยกฎหมายคอมพิวเตอร์บอกไว้ชัดเจน
อืม ครับ
นะครับว่าเป็นความผิดซึ่งคุณไม่สามารถจะกระทำได้
อืม
ซึ่งฐานความผิดนี่มีโทษทั้งจำคุกและปรับ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะปรับนะครับไม่เกิน สี่หมื่น บาทจำคุกไม่เกินสองปีหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้
อืม ครับ เอออธิบายง่ายๆคือธนาคารก็เหมือนกับเป็นผู้เสียหายเหมือนกับเรานี่แหละถ้าเกิดว่าเราโอนเงินผิดจริงๆเนี่ยครับอาจารย์
ใช่ ถ้าโอนเงินผิดจริงๆมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้คือเบื้องต้นเนี่ยเราไปเอาผิดกับธนาคารไม่ได้เพราะธนาคารไม่ใช่ผู้กระทำความผิดหรือไม่ได้เป็นผู้หลอกเราให้เราโอนเงินแต่อย่าลืมว่าเงินมันไปจากไหนเงินมันไปจากธนาคารของ ของคนที่เราไปต่อนะครับเช่นธนาคาร A นะครับธนาคาร A เนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าเงินมันออกจากบัญชีแล้วปลายทางไปอยู่ไหน แต่วิธีการที่มันซ้อนขึ้นมาของมิจฉาชีพคือว่าก่อนที่จะมาหลอกให้เราโอนเงินเนี่ย เขาจะไปหลอกให้คนเปิดบัญชีซะก่อน
อืม
เพราะนั้นมันจะไม่ถึงตัวเขาไง
อืม
มันจะมียุคหนึ่งสมัยหนึ่ง ซึ่งนักวิชาชีพเนี่ยใช้เรื่องนี้แหละเป็นเครื่องต่อรองกับแรงงานต่างด้าว
อืม
ถ้าหรือไม่เปิดบัญชีให้อัว จะส่งจับส่งตำรวจอ้าวตกใจละอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งพูดกันนะครับท่านผู้ชมครับเราไม่ได้กล่าวหาไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะบางคนไม่มีการศึกษาบางคนรู้เท่าไม่ถึงการจริงไปเปิดบัญชีให้นายจ้างหรือไปเปิดบัญชีให้ใครก็ไม่รู้โดยได้รับค่าจ้างห้าร้อยบาท
อืม อืม อืม
แล้วบอกว่าเปิดบัญชีมาแล้วก็คุณไม่ต้องห่วงเราไม่ทำอะไรคุณอยู่แล้วคุณเอาบัญชีไปแต่ว่า เอ ที เอ็ม เราขอเอาไว้อ่าอย่างนี้หรือบางคนลงทุนอย่างนี้เลยนะ
อืม
ให้ไปเปิดบัญชีมา แล้วก็จะให้กู้ ห้าร้อยพันหนึ่งอย่าลืมท่านผู้ชมบางทีอาจารย์พูดเองมันห้าร้อยพันหนึ่งพูดอยู่แค่นี้มันไปยิ่งใหญ่ตรงไหนบางคนนะคุณท็อปห้าร้อยบาทเขาอยู่ได้ครึ่งเดือนเลยนะ
คือมันเป็นจำนวนเงินที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่มีผลกระทบอะไรมากมาย
อ่า
แต่ว่าคนที่ได้เงิน ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท จากการที่ไปเปิดบัญชีบางทีเขาก็คิดว่าเขาก็ไม่เสียหายอะไร
อืม เขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรไง
ก็แค่เดินไปเปิดบัญชีก็ได้ตังค์ห้าร้อยพันหนึ่งแบบฟรีๆแล้ว
ใช่ ใช่ ได้แล้วก็
ซึ่งผิด
ผิดแน่นอนคนที่รับจ้างเปิดบัญชีนี่ก็ผิดนะ
เออ
พอผิดปั๊บได้บัญชีมาได้ เอ ที เอ็ม มาไอ้คนที่เป็นมิจฉาชีพตั้งใจจะไปหลอกอย่างในสกู๊ปเนี่ยส่งอีเมลไปส่งลิงก์ไปเนี่ยพอเขาได้ข้อมูลของคุณท็อปมาเนี่ยหรือได้ข้อมูลของผู้เสียหายมาเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาก็ไปแฮ็กในระบบ เพื่อเข้าไปสู่ระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์แล้วก็โอนถ่ายเงินกันกันโดยที่ไม่ต้องไปธนาคารเขาเรียกว่าเรียกว่าแฮ็กระบบของธนาคารเลยแหละอันนี้ไอ้ความผิดเกี่ยวกับไอ้แฮ็กระบบแฮ็กระบบนี่นะไม่ใช่ลูกอมนะ
อืม อืม ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของการเข้าไปถึงระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยไม่มีสิทธิ
อืม
ไม่มีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะเข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันมีโทษกระทำความผิดอยู่แล้วที่ว่าไปนะ
อืม
แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นในเทปก่อนๆก็เคยพูดเหมือนกันการกระทำที่มันอยู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ผิดตามประมวลกฎหมายแต่ก็ผิดตามพระราชบัญญัตินี้อยู่แต่พฤติกรรมนั้นก็ไปผิดตามประมวลกฎหมายอาญาอีกอย่างเช่นในเรื่องของบัตรเครดิต
อืม อืม
ก็ในกฎหมายอาญาก็กำหนดโทษไว้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรับทั้งสองอย่างต่างกรรมต่างวาระกันคุณรับทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอย่างนี้ต้องระวังที่อาจารย์พูดอยู่เสมอเอออาจารย์รายการรู้ทันกลโกงมันควรจะคุยเรื่องกฎหมายจริงๆมันกฎหมายเป็นปลายทาง
อืม อืม อืม
แล้วทุกคนดูรายการนี้ท่านผู้ชมก็จะบอกว่าไอ้สุดท้ายเดี๋ยวช่วงต่อไปอาจารย์ก็ต้องบอกว่าไปแจ้งความไปหาตำรวจไปหาสคบมีอยู่แค่นี้เพราะอาจารย์ไม่อยากพูดอย่างนี้ไง
อืม
ก็ถึงได้เน้นหนักก่อนว่าไอ้ตอนแรกๆเนี่ยต้องจำให้ดีว่าไปธนาคารเขามีบริการอย่างดีแหมมีสาวสวยมามาช่วยกดนู่นคนนี้อ่านกับเขาซะก่อน <laughs> อย่าเพิ่งแหมมัวดูแต่สาวสวยแล้วไม่อ่าน
อื ม อืม
อ่านกับเขาไปซะก่อนแล้วจะได้รู้นะ
เออ ครับ แต่ที่ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์
นะ
ถ้าสมมุติว่าผมบังเอิญใช้ internet banking เนี่ยโอนเงิน แต่ว่าโอนผิดจริงๆ คือระหว่างนั้นเนี่ยกำลังจะกดโอนเงินเนี่ยดันขับรถไปด้วย แล้วก็ไม่มีสมาธิกดเลขบัญชีผิด
อืม
แล้วก็ไม่ได้ดูชื่อ
ครับ
โอนเงินไปแล้ว
ครับ
เราบอกธนาคารว่าธนาคารครับผมโอนเงินผิดช่วยเอาเงินก้อนนี้กลับคืนมาที่ผมเนี่ย อันนี้คือสามารถทำได้ถูกป่ะครับ
ก่อนจะตอบว่าทำได้หรือไม่ทำได้คุณท็อปช่วยไปจราจรกลางจ่ายค่าปรับนะเพราะเขาห้ามใช้โทรศัพท์ในธนาคารออกสมมติสมมติโอเค
สมมุติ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 เฉยๆว่าเราแบบไม่มีสมาธิยุ่งมากเลยแล้วก็โอนเงินไปผิด
โอเค อย่างนี้ได้ ถือว่าเป็นความผิดหลงของตัวเราแต่ว่าธนาคารจะรับผิดหรือไม่ด้วยนั้นต้องดูอีกทีเพราะว่าต้องดูที่เจตนาเพราะบางคนมีบางคนมีโอนเงินไปเพื่อหลอกกันนะคุณท็อปโอนเงินมาให้ผมเพื่อหลอกผมว่าผมเอาคุณท็อปได้โอนเงินมาแล้วผมก็ส่งของให้คุณท็อปอย่างนี้มันมีเหมือนกันแต่ถ้าโดยสุจริตหลักกฎหมายให้ถืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับถือโดยบนหลักของความสุจริตถ้าเราโอนไปเช่นเราจำเลขที่บัญชีผิด
อ่า ครับ อืม อืม
บัญชีนี่ของเพื่อนเราเนี่ย A เนี่ยมันลงท้ายด้วยหนึ่ง B เนี่ยลงท้ายด้วยสองแต่ว่าเลขข้างหน้าเหมือนกันหมดมีเลขรหัสเหมือนกันหมดหนึ่งกับสองเท่านั้นเองเราไปกดผิด
อืม อืม อืม
อ่ะสมาร์ทโฟนมันอาจจะเครื่องเล็กกดผิดอย่างเงี้ย
อืม
ต้องบอกธนาคารรีบอายัด แต่กระบวนการก็มันก็จะมีอีกนะว่ามันจะช้าเร็วหรือไม่แต่ถ้าส่วนว่าอายัดไม่ทันเนี่ยมันก็เป็นความรับผิดที่เราต้องรับผิดชอบไปเพราะเป็นการกระทำของเรา
อืม อืม ครับเออสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วคือเรื่องของการโอนเงินเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูดีๆนะ
นะครับ
มันก็จะโชว์ทั้งเลขบัญชี พอเราใส่เลขบัญชีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อ
ครับ
ของบัญชีปลายทางที่เราจะโอนไป
นะ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับที่อาจารย์บอกนั่นแหละครับ อยู่ที่เราอ่านอย่างรอบคอบก่อนหรือเปล่า เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการโดนโกงหรือว่าการโอนผิดก็ตามแต่มันก็จะยุ่งยากตามมาทั้งนั้นแหละนะฮะอ่านให้ดีๆก่อนละกันนะครับ
ใช่ อืมใช่
internet banking ครับและแน่นอนกับช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อนะครับ กับความรู้ดีๆ ที่จะทำให้คุณรู้ก่อนโดนโกงครับ กับช่วงรู้แล้วรอดครับ
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
พบกับข่าวนิติบัญญัติแน่นทุกวาระการประชุมสภา ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงรัฐสภา เจาะลึกทุกประเด็นร้อน หนึ่งเดียวของข่าวนิติบัญญัติ สถานีโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่องสิบสื่อสาธารณะนิติบัญญัติของประชาชน
Internet banking ครับท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราสะดวกสบายในเรื่องการเงินมากขึ้นครับ โดยเฉพาะยิ่งการโอนเงิน การใช้เงินของเราในบัญชีไม่จำเป็นแล้วครับ ทีนี้ต้องเดินทางไปถึงธนาคาร ไม่จำเป็นแล้วครับ ต้องฝ่าดงรถติดไปสู่ธนาคารครับทำให้เราเกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นการกระทำบนระบบคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งนั่นแหละครับกฎหมายก็ได้กำหนดขั้นตอนเอาไว้ว่า อะไรก็ตามแต่ที่อยู่บนระบบคอมพิวเตอร์ แล้วเราไม่มีสิทธิเข้าไปใช้ ไม่ว่าจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ก็ดี ระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์ก็ดี มันเป็นการทำที่ไม่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์คืออะไรครับ ระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์เข้าใจง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ คือข้อมูลส่วนตัวของเรา ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการใช้ส่วนตัวของเราในเรื่องนั้นๆที่อยู่บนพื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์ อย่างตามสกู๊ปครับท่านผู้ชมครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ก็คือ username หรือ password username หรือ password เราเรียกกันง่ายๆครับ คือมาตรการในการป้องกันการเข้าถึงข้อมูลของเรา ใครก็ตามแต่ที่มี username และ password นี้ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับจำไว้นะครับว่า username และ password อย่าไปบอกใคร โดยไม่มีเหตุอันสมควร เป็นไปได้ไม่ต้องบอกใครเลยครับ เพราะไม่งั้นท่านก็จะถูกใช้ข้อมูลสิ่งเหล่านั้นของท่านไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเป็นผลเสียหายกับท่านครับ แต่อย่างไรก็ดีครับท่านผู้ชมครับ ตามสกู๊ปที่ท่านผู้ชมได้ไปดูไปนั้น มันเป็นพฤติกรรมการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในเรื่องของการแฮกข้อมูล มาตราเจ็ดของพระราชบัญญัติการทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับได้วางหลักเอาไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผู้ใดโดยไม่มีเหตุอันโดยชอบ เข้าถึงซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีมาตรการในการป้องกันเป็นการเฉพาะตัวไว้ และไม่ได้มีไว้สำหรับเรานะครับ ผู้นั้นกระทำความผิด มีโทษระวางจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามสกู๊ปเนี่ยเป็นในเรื่องของการแฮกข้อมูล เรารู้กันอย่างนี้ครับว่าแฮกข้อมูล เพราะฉะนั้นการแฮกข้อมูลก็คือการเข้าถึงระบบข้อมูลของเรา โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเรานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าท่านจะไปทำอะไรก็ตามแต่ อย่าว่าแต่เรื่อง internet banking เลยครับ อะไรก็ตามแต่ที่มีมาตรการในการป้องกัน เราจะต้องรักษามาตรการป้องกันนั้นไว้กับตัวเรา ถ้าเราแพร่งพรายไปให้คนอื่นรู้ เราก็จะถูกหลอกครับ
และวิธีเพื่อป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกลโกง internet banking คือ หนึ่ง ผู้สมัครใช้บริการทางการเงินผ่านอินเทอร์เน็ต ต้องเก็บรักษารหัสชื่อผู้ใช้บริการ User ไอ ดี รหัสผ่าน Password และรหัสรักษาความปลอดภัย Security Password เป็นความลับ สอง หมั่นเปลี่ยนรหัสผ่านอยู่เสมอ และไม่ควรใช้รหัสผ่านที่บุคคลอื่นคาดเดาได้ง่าย สาม ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของตนเอง เช่น รหัสชื่อผู้ใช้บริการ User ไอ ดี รหัสผ่าน รหัส เอ ที เอ็ม รหัสบัตรเครดิต หรือข้อมูลส่วนบุคคลผ่านทางอีเมลใดๆ สี่ อย่าตอบกลับอีเมลที่ส่งข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการมาให้ปรับปรุงข้อมูลหรือยืนยันความถูกต้อง ห้า หลีกเลี่ยงการคลิกลิงก์ที่แนบมากับอีเมลที่ไม่ทราบชื่อผู้ส่ง หรืออีเมลที่ขอข้อมูลส่วนบุคคล เพราะอาจมีโปรแกรมสอดแนม แนบมากับลิงก์เหล่านั้นเพื่อโจรกรรมข้อมูล หก ควรตรวจสอบความถูกต้องของรายการธุรกรรม และยอดเงินในบัญชีของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันรายการผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น
ต้องบอกว่าโลกของเราตอนนี้นะครับทุกอย่างหมุนไปอย่างรวดเร็วแล้วก็พัฒนาขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับรวมถึงเรื่องของ internet banking ที่มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าที่สุดแล้วตัวเราเองนี่แหละที่ต้องคอยระมัดระวังแล้วก็คอยดูให้ดีนะครับว่าเราจะโดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าโดนโกงจากเหล่ามิจฉาชีพหรือเปล่านะครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับกับร้อยตรีพีรศักดิ์เตชะพิพิธมงคลผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายของเรานะครับรายการของเราขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงในการตีแผ่ทุกกลโกงเพื่อให้คุณผู้ชมไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอย่างรู้ทันครับหมดเวลาของท็อปแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับรายการรู้ทันกลโกงรายการที่จะเปิดกลโกงให้คุณรู้ทันสวัสดีครับ